ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล และอุทิศให้แก่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และมีชีวิตอยู่ทุกคน ญาติสนิทมิตรสหาย บริวาร ผู้มีพระคุณทั้งหลาย อุปัชฌาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเทวา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินทุกพระองค์ เทวดารักษาตัว รักษาร้านค้า เจ้ากรุงพาลี พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญายมราช ผีบ้านผีเรือน ที่ข้าพเจ้าได้อยู่อาศัย ประกอบอาชีพ สัมภเวสีทั้งหลาย เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง ขอท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย โรคภัยไข้เจ็บ อันเกิดจากกรรมต่างๆ ในตัวตนของข้าพเจ้า ให้หายสิ้นไปเถิด และขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงสำเร็จในธุรกิจการค้า หน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการเถิด กรวดน้ำนะคะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
ถือก่อนถือก่อน
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปกัปปติอิติตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุ วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะลัง นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินั งรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิเมตาสัพเพเตอวมังคราวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโก ตุสัพพทาทุกโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปันทวาอเนกา อันตรายาปิวิลาสันตุจเตจะสาชยสิทธิธนังลาภังสุทิภะยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวัสสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว
โต๊ะ
นะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังค
อะไรจะยุ คือมันอะไร ฟองสอบ
ลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
ฟองสอบ เอาฟองสอบ
นุ
ดำ
ภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
วันอะไรก็ผิด ฮะ เขียว มา เจ๊บ๊วย
เก็บไว้เข้ามา เข้ามาไหน
รับก่อน ยันโต โพธิยาโมเล สัตยานังนันทิวัตโน วังตะวัง วันอะไรคะ วันอะไรเสาร์
สุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปราวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุภมุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวา รมันตาเทปทากิเนชยันตัวโอทิยาโอเรสัตยานังนันทิวัตโนเอ
เดี๋ยวเธอแก้มแกล้งเปิง
วังต วังวิจโยโหติชยันสุจยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเทปทวิโภคะเรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ ไอโยมยังอยู่ป่ะ เริ่ม ไปแต่นายม หมอดูตัว
อันนี้
หลวงพ่อวงนี้หนักๆหน่อยหลวงพ่อ วงวงริมนี่หนักๆหน่อย
ฮะ อ๋อมันหนักอยู่แล้วแหละมันต้องหนักมาก แม่โขงเป็นกลมๆมันก็หนักเลยแหละ
พ่อพ่อควรจะฝาก
มีนี่มีแถมมีแถม อื้อหือ
แข็งแรงสู้ๆนะยายมวย เดี๋ยวได้เราขายบางหน้าแบบนั้นแหละเดี๋ยวเอารวยหวยเอา
สงสัยจะได้เลขแน่ สงสัยจะได้งวดนี้
เยอะ ใส่โชค มาเยอะๆนะจะตังค์เยอะเก็บให้ดีในกระเป๋า ดีสบายนะคะแข็งแข็งแรงๆนะคะ อย่าให้เจ็บอย่าให้จนเนี่ยประธานใหญ่เนี่ยมาคนเดียวเหรอเนี่ย ลูกสาวไม่มาเหรอ ฮะ เออ เอา เดี๋ยวไปสีหน่อยเอากระดาษมาเอานั่นมากินกิน เดินไปสีหน่อยกิน เอาจับจับขึ้นมา จับไปสีมา อ่าเอาขึ้นมา เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮงไหลมาเทมาเอาตรง เอาจับ เฮงเฮงรวยรวยไหลมาเทมาเอา ขายดิบขายดีเฮงเฮงรวยรวยไหลมาเทมา ไป ไปดู เอาเฮงเฮงรวยรวยไหลมาเทมาเฮงเฮงรวยขายดิบขายดี โอมหารวย รวยรวยเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวยโอมหารวย โอมหารวยปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวชื่อนางฝักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทัก มั่นคงรักใคร่จับต้องจับด้วยเนี่ย สามเดือนให้ได้เป็นเศรษฐีสามปีให้ได้ค้าสำเภาโอมมะโอมานะมะพัทธะ นะโมพุทธายะมานะแม่นะ มามาอยู่มาปกปักรักษามาปักเงินปักทองเรียกลูกค้าลูกขายอย่าให้เจ็บให้จนไหลมาเทมา ไม่เอามากรางวัลละร้อยล้านพันล้านพอ อาเปิดเจ๊หน่อยสิ เจ๊ตัง เจ๊ตัวไหนเจอแต่สตัง
หลวงพ่อตกใจเงินเยอะ
มาเอามาที่เจิมมา
ใส่ไว้เท่าไหร่อะ
เอ๊ะตะยมใครวะตะยมคนไหน
พระโยมที่เป็นตำรวจนะครับพ่อ
อ๋อไอยมมาเหรอ
พระโยมอ่าโยมโยม
ไอยมมาเหรอ ไอยมที่เป็นตำรวจนะนะ
ใช่ใช่
เองเป็นลูกเขาเหรอ
หลาน
หลานเหรอ
พี่น้าเขา
อ๋อพี่น้าเขาเหรอไปเดี๋ยวมหาเสน่ห์เวทมนต์ให้เอามาลูกสุขนิมนต์หน่อย ซื้อเลย จริงๆนะลูกนะ
พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
เอามาแจกวัตถุมงคลหน่อย เอามา รวยนะคะ
รับวัตถุมงคลเลยครับ
อย่าให้จนเอามา
ไปใครให้
ไป
มาจะช่วยมา เก็บให้ดีนะแบงค์พันถุงเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาย่าขึ้นมา
ให้ไหลมาเทมาเชียร์
รับของรับวัตถุมงคล
เอาให้ไหลมาเทมาเชียร์
พัด รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์น้ำมนต์
มาคุณแม่
ไม่
มาเครื่องบินเลยเนี่ย
ไปเอาเงินไป คนละร้อยล้าน
เอากระเป๋ามากระเป๋า
ใครจะเอา
วันที่หนึ่งแล้วอย่าลืมกูเลยอย่ารวย นะ เออ
อายุแล้วไม่ต้องเข้า
ไม่ออกโทรทัศน์จะไม่ไปหากูตามมาถึงที่ใช่ไหม
รวยแต่กี่
เออ เอาไปอย่าเจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ
ขอสักสิบล้านได้ไหมหลวงพ่อ
อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะคะ
ขอสักก้อนได้ไหมหลวงพ่อ
เฮงเฮงรวยรวยเพ่งอังเพ่งอังเฮงเฮงรวยรวย ไหลมาเทมานะลูกนะ
อ้าวแม่ครัวรับวัตถุมงคลเร็ว
เก็บให้ดีนะฝังถุง
มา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 
อ้าวฝังถุงนะคะ อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะคะ
เอาหนุ่มๆมาแล้วหนุ่มๆมาช่วยเร็ว
เอามาใกล้หน่อยมอง
เดี๋ยวเราเอาก้อนหนึ่ง
ไม่ถึง
จริงเปล่า
เอา
จริงเปล่า
อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ
เฮ้ยไม่ใช่อาชีพ
อย่าให้เจ็บให้จนขาให้เดินให้ไว ไม่ได้วิ่งก็วิ่ง เอา ขาเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เอาเอา เอามาเลยลูก
ยังมีอีกหลวงพ่อมีอีกมีอีก
อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ
มาทั้งตลาดเลยมา
ให้ไหลมาเทมานะลูกนะ
เออเออ
อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ
ไปต่อคิวเลยต่อคิวเลยไปไปไป
ไม่จนไม่เจ็บสองอย่างพอแล้ว อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ ให้ไหลมาเทมาเอา อย่าให้เจ็บอย่าให้จนลูก เก็บไว้ดีนะกระปะแบงค์เนี่ยแบงค์ขวัญถุง ยอดเงินยอดทองเนี่ยเออเอา อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะคะ อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ อ้าว อย่าให้เจ็บอย่าให้จนลูก
บอกก็ให้หนักๆไป <laughs> หลวงพ่อจัดให้เลยหนักๆ
เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะ ให้อยู่ดีสบายลูก แข็งแรง แดกเยอะนะเหล้านะ อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะลูกนะเออเอา
ขายให้รวยๆเจ๊บ๊วยขายให้รวยๆ
นะ เออ แล้วเอา